จอบ่อยมากเลย Scoopy คลิกร้อยสิบไออะไรเงี้ย ไม่ลง ไม่ลงครับ ขาตั้งคู่ไม่ไม่ไม่ลง วิธีแก้ง่ายมากเลย ตัวที่เบอร์สิบ ถ้าใครจะเปลี่ยนก็ได้แต่นี้เคสทำให้ฟรี เคสนี้ทำให้ฟรีครับ จบ งานดู รุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้มันจะมี น็อตเบอร์สิบอยู่ หรือว่าโบนเบอร์สิบก็แล้วแต่อยู่เนี้ย นะครับอยู่นี้เลย แล้วเวลาติด แกนขาตั้งคู่ มันจะติดกับ ขาตั้งคู่ แกนขาตั้งครับมันติดกัน ซึ่งเราจะป่า ตัด เผายังไงก็ได้แต่เพื่อจะเป็นแกน แต่ถ้าฮบไม่มีครับถอดน็อตนี้ออกตัวเดียว จบไหม ขาตั้งคู่ ขึ้นได้ แล้วก็ เวลา service เสร็จใช่ไหม เราพับเก็บไปเหมือนเดิม กรณีที่ จะในการ service นะครับเราใส่น็อตกลับเหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะมันไม่ดีกลับเองไงครับ เพราะฉะนั้นกันไม่นามว่า ถ้ากรณีเราจะ service รถแต่ขาตั้งคู่ติด ทำยังไง ก็แค่ต้นเอาตัวนี้เอาน็อตตัวนี้ออกก่อน แล้ว service ให้เสร็จต่อล้อต่อรอยทำการ service เสร็จเพราะเราไม่ขึ้นแบบนี้ยากหน่อย ได้เสร็จแล้วเราก็ใส่ก็ต้องกลับเหมือนเดิม เวลาก็จะอ่างขาตั้งคู่ก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมแต่เรา สามารถที่จะ service ได้ปกติครับ ในการ service นะ เป็นแบบนี้ แต่ในการที่จะซ่อมเปลี่ยนครับ